สวัสดีทุกคนนะครับ พบกับผม Hossalonso นะครับใน Channel YouTube นี้นะครับ ในคลิปนี้เนี่ยจะมาพูดถึงเกมสุดมันเลยครับ เมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมา ในศึก ยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกรอบรองชนะเลิศเลกที่ 2 ครับ ที่จูเซปเป้เมอาซาโอ้โห บอกเลยว่าเป็นเกมที่ น่าจะอยู่ในใจของทุกคนเนี่ยไปตลอดกาลเลยนะครับ กับสิ่งที่เกิดขึ้นตลอด 120 นาทีในเกมนี้รวมถึงถ้ารวมจากเลกแรกแล้วเนี่ยเป็น 2 เกมเป็น 2 เลกที่มีคุณภาพเอามากๆ มี ทั้งความบ้าคลั่ง ความดราม่า ความไม่คาดฝัน ซึ่งเนี่ยมันทั้งหมดเนี่ยไม่น่าเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นในเกมเกมเดียวนะครับ ซึ่งถ้าจะให้เลือกเนี่ย มันง่ายเอามากๆเลยที่จะบอกว่าเกมเนี้ย ไอเกมระหว่างอินเตอร์มิลานกับบาร์เซโลนาเนี่ยเป็นหนึ่งในแมตช์แชมเปี้ยนส์ลีก ที่มันที่สุดนับตั้งแต่ที่ผมเคยดูมาเลย ถ้าถามผมนะ คือในทั้งสองเลกเนี่ยมีประตูรวมกัน 13 ลูกใช่ไหมครับ ซึ่งมันเป็นสถิติในรอบตัดเชือกที่ ยิงรวมกันมากที่สุดครับ เท่ากับที่ลิเวอร์พูลกับโรม่าตอนนั้นเมื่อปี 2019 ในฤดูกาล 2018-2019 ที่สกอร์รวมเนี่ย 7-6 ลิเวอร์พูลเป็นฝ่าย ชนะไป แต่จริงๆ ถ้านับในรอบอื่นด้วยจะมีในปี 2009 ที่บาเยิร์นมิวนิกเอาชนะสปอร์ติ้งลิสบอน รวม 12-1 ไอ้คู่นั้นเนี่ยก็รวมกัน 13 ลูกเหมือนกัน แต่ถ้าหากจะพูดถึงความตื่นเต้นความสูสีอะไรแล้วเนี่ย คู่นี้คู่ระหว่างอินเตอร์กับบาร์ซ่า มันเหนือกว่าใน 2 คู่นั้นเอามากๆเลยครับ ในเกมนี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ โอ้โห มันเกิดขึ้นอินเตอร์ขึ้นนำก่อนจากเลาตาโร่ มาร์ติเนสในนาทีที่ 21 แล้วต่อมาฮาคานชาลานูกรูก็ซัดจุดโทษเข้าไปในนาทีที่ 45 ซึ่งจังหวะนี้เองเนี่ย ถามว่า ตอนแรกผู้ตัดสิน ไม่ได้เป่าเป็นจุดโทษ แต่ด้วยการที่มี VAR มันทำให้ลูกเนี้ยอินเตอร์ได้จุดโทษ เดี๋ยวค่อยมาคุยกันในเรื่องของรายละเอียด ต่อมาครับบาร์เซโลนาก็โต้ตอบได้เลยครับจากเกราร์ดมาตินที่เปิดบอลให้กับเอริกกาเซีย ซึ่งเป็นแบ็คขวากับแบ็คซ้ายที่ประสานงานกันเนี่ยซัดสุดงามเลยครับในนาทีที่ 54 ในครึ่งหลังแล้วนะ และอีก 6 นาทีต่อมา มาตินคนเดิมเนี่ยแหละครับ ก็เปิดมาให้ทางดานี่โอโมเนี่ยโคกประตูติดเสมอครับ ทีนี้เนี่ย เกมของอินเตอร์ในครึ่งหลัง มันแทบจะ ด้อยกว่าในครึ่งแรก บาร์เซโลนาคิดว่าพวกเขาจะสร้างปาฏิหาริย์สำเร็จแล้วครับ เมื่อราฟินญาเนี่ยตามซ้ำลูกยิงของตัวเองได้ในนาทีที่ 87 แต่แล้วอินเตอร์ที่ดูเหมือนจะหมดแรงไปเนี่ยสามารถกลับมาได้ครับในช่วงทดเวลาบาดเจ็บจากฟรานเซสโกอาเซบี้ครับที่ยิงประตูตีเสมอในนาทีที่ 90+3 อาเซบี้เนี่ยเป็นกองหลังนะครับวัย 37 ปีแล้วด้วย ซึ่งเมื่อสกอร์รวม 3-3 หมดเวลาปุ๊บทำให้ทั้งสองทีม ต้องไปเล่นกันต่อในช่วงต่อเวลาพิเศษ แล้วท้ายสุดครับอินเตอร์ ก็หยุดความหวังที่จะเป็นทริปเปิลแชมป์ของบาร์เซโลนาในฤดูกาลนี้ครับด้วยลูกยิงของดาวิเด ฟรัตเตซี่ตัวสำรอง และจะได้เดินทางสู่มหานครมิวนิกเพื่อชิงถ้วยหูใหญ่ใบนี้เป็นครั้งที่ 2 ในรอบ 3 ปี รายละเอียดลึกๆมาวิเคราะห์กันว่า มันเกิดอะไรขึ้นครับ ทีมงูใหญ่ของซิโมเน่ อินซากี้นะครับดูเหมือนจะหมดหวังไว้แล้วด้วย เมื่อพวกเขาเนี่ยเสีย 3 ประตูรวดคล้ายกับเกมแรกครับที่พวกเขาเนี่ยบุกไปเสมอบาร์เซโลนาได้ที่มอนจูอิกเมื่อสัปดาห์ก่อน อินเตอร์มิลานเองเป็นทีมที่มีค่าเฉลี่ยอายุมากสุดในแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลนี้นะครับ เรื่องของพละกำลังแน่นอนดูหมดแรงไปครับและแทบจะหาทางกลับไม่เจอ เว้นแต่ว่าจะมีคำว่าปาฏิหาริย์ และคำว่าปาฏิหาริย์เนี่ยแหละครับก็มาในรูปแบบการวางบอลยาวเลยครับที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรแต่มาร์กุสตูรามเก็บบอลจังหวะ2ได้ซึ่งตอนแรกแม้จะจ่ายพลาดนะครับแต่เดนเซลดุมฟริสเนี่ย สามารถกลับมาไล่บอลแล้วก็ เป็นดุมฟริสเองที่เล่นงานบาร์เซโลนาอีกครั้งซึ่งจากเกมแรกพวกทางดุมฟริสเองก็เล่นงานบาร์ซ่าได้ ในเขตโทษ แม้จะไม่มีเลาตาโร่ มาร์ติเนสแล้วนะครับที่ถูกถอดออกไปแต่มันยังมีอาร์เซบี้นี่แหละที่กองหลังที่รับบทกองหน้าเนี่ยยิงประตูตีเสมอ 3-3 ครับส่งให้เกมเข้าสู่ช่วงต่อเวลาพิเศษ สองตัวสำรองอย่างเมดี้เตริมี่นะครับแล้วก็ฟรัตเตซี่เนี่ยคือคู่หูที่ประสานงานกันทำประตูชัยแบบสุดเหลือเชื่อเลยครับ ขณะที่ยานน์ ซอมเมอร์ผู้รักษาประตูวัยเก๋าวัย36 ปีครับก็โชว์ฟอร์มเซฟสุดยอดโดยเฉพาะช็อตยิงของ ไอ้เจ้าลามินยามาล2ประตูกับ3แอสซิสต์ของดุมฟรีสที่เล่นงานบาร์เซโลนาทั้ง2เกมเนี่ยโอ้โหมัน เป็นตัวแปรสำคัญเลยครับการผ่านบอลเข้าเขตโทษการวิ่งสอดจากลูกจ่ายทะลุลายแทบจะหากองหลังคนไหนไม่ได้เลยครับที่ทำได้แบบนี้นะครับ แต่วิงแบ็กดัชคนนี้เนี่ยแสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพทางฝั่งขวาในค่ำคืนอันแสนบ้าคลั่ง ดุมฟรีสมีความเร็วมีร่างกายที่แข็งแกร่งและมีความฉลาดในการเติมเกม การเปิดบอลให้เลาตาโร่เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนครับจังหวะนั้นดุมฟรีสเตรียมวิ่งทำลายแนวรับทันทีครับที่เฟเดริโก ดิมาโกเนี่ยตัดบอลได้เขาไม่เห็นแก่ตัวครับแล้วก็จ่ายให้ทางเลาตาโร่ ฤดูกาลนี้นะครับดุมฟรีสเป็นนักเตะที่วิ่งเข้าสู่กรอบเขตโทษเนี่ยถึง135 ครั้งเมื่อรวมทุกรายการเขาเป็นกองหลังนะครับไม่ใช่ตัวรุกอะไรเลย แต่อย่างไรก็ดีในการเติมเกมของเขาเนี่ยจังหวะที่เสียประตูให้กับราฟินญามันก็เปิดพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยให้ราฟินญาได้มีโอกาสจบสกอร์และทำให้ ราฟินญาเนี่ยทำประตูได้แต่ท้ายสุดครับดุมฟรีสเองก็ตัดบอลจากมาตินได้และเปิด ให้อินเตอร์เนี่ยตามตีเสมอในช่วงทดเจ็บ อินเตอร์เล่นโต้กลับได้อย่างน่ากลัวนะครับกองหน้า2คนก็สามารถลงต่ำมาเก็บบอลได้กองกลางเนี่ยวิ่งสอดกันดีครับกองหลังเติมสูง แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย ไม่ว่าใคร ก็ไม่มีใคร มี Impact ต่ออินเตอร์ได้เท่ากับดุมฟรีส พลังการทำลายล้างของดุมฟรีสต้องบอกว่าเหลือล้นมากๆ และมันชัดเจนมากๆใน2เกมนี้นะครับ ส่วนลูกจุดโทษที่เกิดขึ้นเนี่ยมันแสดงเห็นว่า VAR เนี่ยมันมีประโยชน์มากเพียงใดครับ ความเห็นของมาร์ค ไคเทนเบิร์กนะครับซึ่งเป็นอดีตผู้ตัดสินระดับฟีฟ่าเนี่ยเขาบอกว่าตอนแรกที่เขาเห็นเนี่ย มันเหมือนว่าเป็นการสกัดที่ดีของทาง เปากูบาซี่เลย แต่เมื่อ VAR มาเช็ค VAR ก็สามารถเปลี่ยนเกมได้แบบนี้เลยครับ อันนี้คือสิ่งที่มาร์ค ไคเทนเบิร์กได้บอกไว้กับทาง Amazon Prime นะครับ ซึ่งเอาจริงตอนแรกอะเปากูบาซี่ไอเด็กวัย 18 ของบาร์เซโลนาก็เหมือนจะเป็นการเข้าสกัดแบบใสสะอาดเลยครับ และควรจะได้รับเสียงปรบมือด้วยแต่ ทีนี้ทางซิมอนมาซิเนียสนะผู้ตัดสินชาวโปแลนด์ มาดูภาพ replay ซึ่งทางมาซิเนียสเนี่ยตอนแรกก็มองเหมือนทางไคเทนเบิร์กนี่แหละว่าเฮ้ย มันไม่น่าฟาวล์แล้วปล่อยให้เล่นต่อ แต่พอไปดู VAR ดูไม่นานครับผู้ตัดสินชาวโปเนี่ยก็ เป่าเป็นจุดโทษให้กับทางอินเตอร์ แม้จะมีผู้เล่นบาร์เซโลนาเข้ามาโวยนะฮะ แต่มาซิเนียสเนี่ยก็อธิบายโดยใช้มือชี้ว่าเอ้ยเนี่ย บอลเนี่ยมันโดนเท้านะโดนเท้าก่อน ซึ่งมองจากภาพ replay แล้วเนี่ยก็คงไม่มีใครที่จะไปกล้าค้านมากนักนะครับ ทีนี้ถามว่าอินเตอร์รับมือ ลามินยามาลได้ดีมากแค่ไหน ดูจากเกมนี้นะครับ ดูเหมือนว่าอินเตอร์เนี่ยจะรับมือยามาลได้ดีมากกว่านัดแรก ซึ่งทางก่อนหน้านี้อเลสซานโด บาสโตนีก็ได้ออกมาบอกว่า คือการวิเคราะห์วิดีโอการเล่นของยามาลมาเท่าไหร่ครับ มันก็ แทบไม่มีค่าอะไรเลย เท่ากับว่าเฮ้ยต้องมา รับมือแบบของจริง คือจะบอกว่าลามินยามาลเนี่ยโหมันเก่งเกินกว่าที่เราจะมานั่งวิเคราะห์วิดีโอในการรับมือ แต่เลข2เนี่ยอินเตอร์ก็ดูเหมือนมีความเข้าใจในการรับมือยามาลมากขึ้นนะครับ แต่อย่างไรก็ตาม ยามาลเองก็เล่นได้ตามใจตัวเองได้แบบหลายจังหวะเลย เปิดเกมมา ก็ ทำให้แฟนบอลเจ้าถิ่นเนี่ยหัวใจหล่นไปตาตุ่มด้วย และยังมีช็อตเลี้ยงผ่านทางดีมาโก้กับแล้วก็เฮนริกมาคิตายาได้แบบง่ายๆ ซึ่งอินเตอร์เนี่ยถือว่ายังดีครับที่ยามาลเนี่ยยังไม่เฉียบคมมากพอ ซึ่งเพื่อนๆในทีมบาร์เซโลนาเองก็ ยังเหมือนไม่ได้ช่วยอะไรมากนักในช่วงครึ่งแรก บางจังหวะ ลามินยามาลเนี่ยควรจะจ่าย ควรจะยิงเองแต่เลือกจ่าย แถมโดนบาสโตนี่เข้าสกัดหนัก ซึ่งทำให้ตัวทางยามาลเนี่ย เริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ย การดวลกับทางบาสโตนี่เนี่ยเฮ้ยมันก็ยากเหมือนกันนะ ยามาลเหมือนเป็นคนที่เริ่มต้นในการเล่นเกมสวนกลับแล้วครับ พาบอลจากหน้ากรอบเขตโทษตัวเอง แล้วก็ เกือบทำให้ทางกาเซียเนี่ยเกือบที่ยิงได้ด้วย แล้วก็จากนั้นก็เลี้ยงผ่านทางการ์ลอส อากุสโต แล้วก็เรียกฟาวล์จากบาสโตนี่ได้นะครับ ซึ่ง สิ่งเนี้ย มันทำให้อินเตอร์เนี่ยรอดพ้นในการที่จะโดนลามินยามาลเนี่ย เล่นงานแต่ก็ถือว่าเคราะห์ดีในเรื่องของลูกจุดโทษที่ผู้ตัดสินนะพอเช็คแล้ว ไอ้ลูกที่ยามาลโดนสกัดเนี่ย มันไม่เป็นจุดโทษมันเกิดขึ้นนอกกรอบเขตโทษ อีกอย่างที่ อยากจะพูดถึงก็คือฟูลแบ็กของบาร์เซโลนาทั้งสองข้าง จริงๆแล้วนะฟูลแบ็กของบาร์เซโลนาเนี่ยโตจริงแบ็กขวาจะเป็นชูกุนเด้นะครับแล้วก็แบ็กซ้ายก็คือทางอเลคันโดบาลเด้แต่ทั้งสองคนเนี่ยมีอาการบาดเจ็บก็ทำให้เอริกกาเซียยืนเป็นแบ็กขวาแล้วก็เกราดมาตินเนี่ยยืนเป็นแบ็กซ้ายนะครับซึ่งเอาจริงๆสองคนนี้ก็ทำหน้าที่ได้ดีนะครับมาตินเปิดให้กาเซียยิงตีตื้น 2-1 แล้วก็อีกลูกเนี่ยเปิดให้โอโมโขกตีเสมอ ซึ่ง แต่มาตินเองก็มาพลาดในช่วงทดเจ็บถูกดุมฟรีสเนี่ยฉกบอลแล้วก็ทำให้แอลเซบี้เนี่ยทำประตูตีเสมอไปได้ ซึ่งนั่นเองอ่ะมันคือจุดเปลี่ยนของเกมนี้เลยนะครับกับการที่อินเตอร์เนี่ยสามารถตีเสมอได้ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ 90+3 เราเองเนี่ยเราผ่านเรื่องของการ comeback ในแชมเปี้ยนส์ลีกกันมาหลายนัดนะครับเริ่มจากลิเวอร์พูลชนะบาร์เซโลนา 4-0 ในปี 2019 นัดชิงปี 2005 ลิเวอร์พูล comeback ที่อิสตันบูล ไหนจะแมนยูยิงแซงบาเยิร์นมิวนิกในปี 1999 หรือประตูของลูคัสมูล่าที่ ยิง ใส่อาแจ็กซ์ ในนาทีสุดท้าย เกมเหล่านี้มันก็เป็นเกม comeback ที่น่าเหลือเชื่อเหมือนกันและเกมนี้ผมก็ว่าน่าจะเป็นอีกเกมหนึ่งที่มันเกิดการ comeback แล้วก็เป็นเกมที่ดีที่สุดเกมหนึ่งในฟุตบอลยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเลยก็ว่าได้นะครับ ถือว่าเป็นเกมที่มันจริงๆถือว่าคุ้มค่าทุกวินาทีที่ได้ดูในเกมนี้เนี่ยใครที่ไม่ได้ดูนะไปหา ย้อนหลังดูในเนี่ยของ beIN Sport อะไรก็ได้ บอกเลยว่าดูไฮไลท์ก็ยังมันแล้วซึ่งถ้าได้ดู ตลอด120นาทีนะ มันยิ่งกว่า ในเกมนี้ซิโมเน่ อินซากี้นะครับกุนซือของอินเตอร์มิลานเนี่ยเขาก็ภูมิใจในทีมของตัวเองแหละแล้วก็บอกว่า เนี่ย ทั้งอินเตอร์แล้วก็บาเยิร์นเนี่ยขออภัยทั้งบาเยิร์นแล้วก็บาร์เซโลนาเนี่ยต่างเป็น2ทีมที่เก่งที่สุดในยุโรปฤดูกาลนี้ครับ นั่นหมายความว่าอินเตอร์เนี่ยจะควรจะต้องรู้สึกภาคภูมิใจในสิ่งที่พวกเขาเนี่ยทำได้ซึ่งมันเกมที่ยากมากแล้วได้เจอกับคู่แข่งที่เก่งสุดๆครับ แน่นอนว่าต้องให้เครดิตกับบาร์เซโลนาด้วยครับพวกเขาเป็นทีมที่แข็งแกร่งอินเตอร์จำเป็นต้องเค้นพลังขั้นสุดยอดออกมาครับ และก็ต้องชื่นชมลูกทีมครับที่เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมทั้ง2เกมไม่อย่างนั้นแล้วอินเตอร์คงไม่สามารถจะไปถึงรอบชิงชนะเลิศนี้ได้ครับ ตัวซิโมเน่เองเนี่ยบอกว่าภูมิใจครับและดีใจที่ได้เป็นกุนซือได้เป็นเจ้านายของพวกเขานักเตะเหล่านี้ทุ่มเทกันสุดตัวในการเล่นให้กับอินเตอร์ครับ นี่ก็คือบทสัมภาษณ์ของซิโมเน่ อินซากินะครับ เดี๋ยวไปดูบทสัมภาษณ์ของฮันซี่ฟลิกบ้าง ฮันซี่ฟลิกก็ผิดหวังครับที่บาร์เซโลนาเนี่ยตกรอบ แต่ไม่ผิดหวังฟอร์มการเล่นของลูกทีมเลยครับ เพราะลูกทีมเนี่ยพยายามทำทุกอย่างแล้ว เราตกรอบครับ แต่ปีหน้าเราจะเริ่มต้นกันใหม่ครับ และเราจะทำให้สโมสรแฟนบอลและทุกคนรอบข้างเนี่ยมีความสุขครับ อินเตอร์เป็นทีมที่ดีครับ พวกเขาเป็นทีมที่แข็งแกร่ง ซึ่งเล่นเกมรับได้ดี แต่ขณะเดียวกันพวกเขาก็ยังมีกองหน้าที่ดีอีกด้วย ครึ่งหลังเราเล่นกันได้ดีครับ ผมไม่อยากพูดถึงผู้ตัดสินและการตัดสินในจังหวะ 50-50 คือในจังหวะ 50-50 ทุกครั้งเนี่ยจะเป็นของอินเตอร์หมดเลยครับ แต่บาร์เซโลนาเองก็ทุ่มเททุกอย่างแล้วครับ แต่สุดท้ายเนี่ยมันก็เป็นแบบนี้ครับ และทำให้ตัวผมเองหมายถึงฮันซี่ฟลิกนะครับ ก็เกิดความเศร้าเล็กน้อยครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ อินเตอร์เนี่ยก็รอผู้ชนะในคืนนี้นะครับ ระหว่างอาร์เซนอลกับ PSG ครับ ก็ PSG ได้เปรียบเรื่องของสกอร์บุกไปชนะอาร์เซนอลที่เอมิเรตส์มาก่อน 1-0 นะครับ ถ้าในคืนนี้ปารีสไม่แพ้เนี่ย พวกเขาก็จะตีตั๋วไปมิวนิกตามอินเตอร์มิลานไปครับ เนี่ยคือหลังเกมใน คู่นี้นะครับ ระหว่างอินเตอร์กับบาร์เซโลนาเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมมากจริงๆก็ ผมให้เกิน 5 ดาวเลยสำหรับเกมนี้นะครับ โอเค วันนี้คลิปนี้ก็ พอหอมปากหอมคอนะครับ เราค่อยมาคุยกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ แล้วก็เข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้ผม Hossalonso ไปแล้วนะครับ ไปแล้ว สวัสดีครับ